อารมณ์นี่แหละทำให้จิตของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะบรรลุถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้ จิตนั่นแหละมีปัญหาไม่ใช่อารมณ์มีปัญหา การที่จิตไปหาอารมณ์นั่นเองถ้าเกิดมีคำถามว่า ถ้าเราจะไม่ให้มีอารมณ์ก็ห้ามจิตตรงนั้นไว้ อารมณ์ก็ จะโมฆะไปเอง จิตเรานี้เหมือนแมลงภู่แมลงผึ้ง ดอกไม้นั้นเหมือนกามคุณทั้งห้าของโลกนี้ เพราะอะไรที่บินไปเพราะ อาศัยความอร่อยอร่อยของน้ำหวาน ที่ซ่อนอยู่ในบนดอกไม้นั้น อาศัยความงดงามของดอกไม้นั้นเป็นเครื่องหลอกล่อ กลิ่นหอมบ้างความสวยของวิจิตรของดอกไม้นั้นบ้าง ทำให้หลอกล่อแมลงผึ้งแมลงภู่ให้ดมดอม ฉะนั้นสีสันต่างๆจึงเป็นเครื่องหลอกล่อของจิตเราเนี่ยให้ติดอยู่ในโลกนี้ก็คือสีสันของโลกนี้นั่นเอง เราสังเกตดูดีว่ามีไหมที่ว่าดอกไม้นี่ลอยมาหาแมลงภู่แมลงผึ้ง แล้วแมลงผึ้งอยู่เฉยๆแต่ดอกไม้วิ่งมาหาเอง ไม่มีเลยมีแต่ว่าแมลงภู่แมลงผึ้งนั่นแหละไปหาดอกไม้เอง ถ้าเกิดว่า มีคำถามว่า ถ้าเราจะให้เรื่องนี้ยุติได้เนี่ย เราควรทำอย่างไร ก็ ห้ามแมลงภู่แมลงผึ้งเนี่ย บินเข้าหาดอกไม้สิ ถ้าไม่บินเข้าไปแล้วไม่เข้าไปหาแล้วเนี่ย ดอกไม้นั้นก็ตั้งอยู่อย่างนั้นเองก็เป็นอะไรเป็นว่าทำอะไรไม่ได้การแก้ปัญหาก็เกิดขึ้นได้ อันนี้แหละก็เรียกว่าหลักของการใช้ปัญญาพินิจพิเคราะห์ของการกระทำของเราว่าเราก็ทำสักแต่ว่าทำไปเนี่ย โดยที่เราไม่มีปัญญาเข้าไปไตร่ตรองเนี่ยเราจะชนะ เหตุอุปสรรคต่างๆไม่ได้เลยจิตเราจะตั้งมั่นไม่ได้ ถึงได้บอกว่าปัญญานั่นแหละคือทรัพย์ที่เราจะต้องมีเสมอ